สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบทความเรื่อง คนไทยกับการเสพติดการเป็นหนี้มานำเสนอครับ ด้วยกระแสวัตถุนิยมที่ถาโถมเข้ามาในสังคมปัจจุบัน ประกอบกับมาตรการที่เอื้ออำนวยต่อการตอบสนองต่อกิเลสแห่งวัตถุนิยมเหล่านั้น ไม่แปลกที่คนไทยจะมีหนี้สินเพิ่มมากขึ้น แต่สิ่งที่น่าวิตกก็คือในขณะนี้การเป็นหนี้เพิ่มมากขึ้น แต่ประสิทธิภาพในการชำระหนี้กลับลดลง เมื่อการเป็นหนี้สามารถทำได้ง่าย จึงไม่แปลกที่ลักษณะนิสัยการเสพติดการเป็นหนี้จะเพิ่มสูงขึ้น จากข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช ระบุว่า ในการภาวะของสังคมไทยในช่วงไตรมาสที่สามของปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบว่าหนี้สินภาคครัวเรือนของคนไทยมียอดคงค้างในอัตราที่สูงกว่า สองพัน ล้านล้านบาท ซึ่งเพิ่มสูงขึ้นจากในช่วงเดียวกันเมื่อปีก่อน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กว่าร้อยละยี่สิบ แน่นอนว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการเป็นหนี้ของคนไทย อันเนื่องมาจากมหาอุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ปัจจัยดังกล่าวก็ยังไม่มีแรงพอที่จะฉุดตัวเลขให้สูงถึงขนาดนี้ เพราะหากจะกล่าวถึงสาเหตุของการที่ทำให้เป็นหนี้สินในภาคครัวเรือนเพิ่มขึ้นอย่างแท้จริง เห็นจะเป็นสินเชื่อเพื่อซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่เพิ่มมากขึ้นจากปีที่แล้วกว่าร้อยละสามสิบสาม ในขณะที่การเป็นหนี้ของคนไทยเพิ่มสูงขึ้น แต่ประสิทธิภาพในการชำระหนี้กลับลดลง ดังจะเห็นได้จากสัดส่วนในการผิดนัดชำระหนี้ที่ค้างเกินสามเดือน ในช่วงเวลาเดียวกันเพิ่มมากขึ้นกว่าร้อยละสามสิบเจ็ด หรือเทียบเป็นตัวเลขก็รวมๆ เจ็ดพัน กว่าล้านเลยทีเดียว ตลอดจนพฤติกรรมการออมเมื่อเทียบกับสัดส่วนในการบริโภคที่ต่ำมากเพียงร้อยละเจ็ดต่อ จี ดี พี ในขณะที่ประเทศญี่ปุ่นมีสัดส่วนการออมสูงถึงร้อยละห้าสิบต่อ จี ดี พี จี ดี บี สิ่งนี้แสดงให้ให้เห็นว่าคนไทยในยุคปัจจุบันเสพติดการเป็นหนี้ ต้องการอะไรก็จะกู้ยืม ใช้เงินในอนาคตเพื่อเนรมิตสิ่งที่ตัวเองต้องการ ท้ายที่สุดก็กลายเป็นไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย อีกทั้งยังเป็นบ่อเกิดของอาชญากรรม เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วหรือยังที่พวกเราและทุกภาคส่วนจะร่วมมือกันอย่างจริงจังในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของคนไทยให้ลดลงได้เสียที ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ